สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ดีพากินเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้สิมา ย่างไก่ครับพี่น้องมาอยู่ ให้ปลูกบักแตงก็แล้วพี่น้อง ได้พาไปครับสิมานี่ครับพาเบิ่งครับพี่น้อง
ขาต้องขึ้น
นี่ครับ
น้องเกิดไหม
นี่ครับมาเบิ่งครับย่างไก่ครับ
เฮ็ดจังไหนย่างเจ้าจังไหนย่างไปตรงย่าง
นี่ครับพี่น้อง
ฮะ
ย่างไก่ครับย่างไก่ย่างไม่โตกันละ
ย่างไก่เนาะย่างเป็นตัวบ่โอ้ย่างเป็นตัวครับพี่น้อง
ย่างไก่
แม่นย่างไก่
ย่างไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ
ย่างไหนเจ้า
มันบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้คันย่างไก่นะอ้อยมันก็แหวะออกซื่อๆก็ตัดขาออกตัดนั่นแม่ตัดตีนออกก็แล้วซั่นตัวหมักก็แล้ว นะครับ
อบคือ
เออครับ
นี่คือผู้อบเนาะ
อืม
อบโอ่งเขาอบตะกี้ไหมเจ้า แซ่บ
อบใส่อบเฟี้ยงนี่เนาะ
ครับ
ปาดเครื่องวะ นี่อย่างสิเลย
ไม่ ย่างสั่นละไม่ย่างเป็นชิ้นโอ้ย่าง เป็นชิ้นไม่สุกง่ายกว่าเด้ แหว่เป็นชิ้นเป็นชิ้น
เบิ่งครับพี่น้อง
จะเข้าเครื่องดี อันนั้นก็ผ่าเครื่องนึงติอันนึงก็แล่เป็นชิ้นติ มักบ่คือกัน
แต่ข้างในเป็นสิมันสิสุกไวเด้แต่ว่าคันตัวใหญ่มันสิบ่สุกน้อยแต่เฮ็ดเป็นชิ้นคือว่า
เออเป็นชิ้นสุก
เป็นสู่สุกไว
มันได้กินง่าย
เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง
ตัดต่อบ่ครับนี่ตัดต่อบ่นี่
ตอนแรก ตัดอยู่ครับตัดอยู่ครับตัดอยู่
เดี๋ยวไปตัดต่อออกได้
ตัดครับผม
แม่
นี่ครับเป็นบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยอยู่ให้ทุ่งให้นาครับพี่น้องนี่ครับ EP 4ครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าฝนตกวันที่8แล้วเป็นนี่หน่อย
ตกมาเลย ตกมาเนี่ยนี่ตกน้ำมันหงมันหงเปิง
นี่ครับพี่น้อง
มันชุ่ม
ปฏิล่าหมอลำ
6 โมงกว่า
มาแต่จะมุ่ง
เอาเบิ่งตอนต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ต่อไปพี่น้อง หาว่าสัตว์มาเจอกับพี่น้องโอ้ยน่าเลิกแต่หัวหน้า
เออโอ้ติดงาน
นี่ครับสวัสดีพี่น้องเนี่ย FC กันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ไอ้ไส้ครับมันมาเทียครับนี่ครับนี่
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
ครับมาเทียครับเนี่ยนี่ครับ
โมโหเรื่องเนาะมาจากไหนเนาะเป็นจิวเลยที่ว่าอีกแล้ว
โอ้ โอ้ยนะครับแต่ผมตัดต่อออกก็ได้ครับผมยังนี่ครับ เห็ดเด็กเห็ดคักแต่หัวหน้า
ง่อย
เฮ็ดงานหลายแนวโพด
เห็นไหมนะครับ
ถึงว่าเพิ่นได้ล่างขี้หมู
ครับ
ก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว
ครับผม เบิ่งตอนยางนะครับพี่น้องเด้อตอนยางครับพี่น้อง
แกงไฟไม่ได้
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับพี่น้อง
แมงไข่แมงเมาไหมหิวแต่
คือว่าอย่างนั้นขึ้น ลุงมากเลยกินไหม เห็นบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆนี่ครับพี่น้อง การหมักครับพี่น้อง
เอาแบ่งไม่หัวลาไม่ได้สวานมาสิ
เริ่ม
สวานอยู่ไหนบอกอีนางเลยเอาให้เด้ออยู่ในตู้
เอาไหมครับกุ๊กกุ๊กเฮ็ดไหมครับกุ๊กก่อน
เอาบ่ผมกำลังนี่ครับ
อยู่ในตู้บอกอีนางเลย
เอาหมักหมักกุ๊กหมัก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ผมกำลังหนีเออครับ
ใส่ชูรสครับชูรสหลายๆแซ่บ
ใส่ครับครับผม ครับผม
ใส่มาซ่องเลยครับนี่
โอ้โหครับเบอร์ซอกครับเออเออ เดี๋ยว เออครับ
นัวลึกนัวลึก
เนินเลยครับผมนะ อืม ครับ
ชูรสใส่เข้าไป
รสครับพี่น้อง รส
ใส่หลายแซ่บหลายครับชูรสนี่
<laughs> บ่ใส่หยังก่อนบ่ใส่แต่มาเข้า
<laughs> บ่ใส่แต่มาเขา
<laughs> เอาขวดให้มาขามเออเอาพากันไปครับต่อไปเกลือครับพี่น้องเกลือ
เออ ใส่เกลือเข้าไป
คือเขาคือว่าฝนสิตกกันเนาะ
ครับผมเกลือครับพี่น้อง ครับ
โอ้ผมมีพริกไทยเนาะ
พริกไทยไม่มีนะครับนี่
พริกไทยขวดมีบ่อย
บัว
ต่อไปซอสยังครับนี่ซอส
ใส่คือเขาเหรอ
ซอสครับพี่น้องซอส
เอาแซ่บ
แซ่บครับแซ่บครับผม
นี่ละ เรียบร้อยเอา
ครับผมเรียบร้อยครับ
คุณเอาไปไกลไฟผลนะมักสิล่ะ
มักเอาแล้ว
มาแล้วครับ
บอกเขาแรกเขาแรก
จังหน่อยเนี่ยยุ่งตอนยุ่มเนี่ยยุ่มเนี่ยเออนี่ครับพี่น้องเออแบบบานๆครับพี่น้องบรรยากาศก็ได้ครับแต่ฝนคือสิตกครับพี่น้องมันเป็นครึมๆแหม เออนี่แหละครับนี่ครับครับผมครับเอาไป
มาได้อค่ะเด้อกินย่างไก่
นี่ FC มีอ้อยเด้อคันไผกันเหมือนกันมีอ้อยอ้อยใจครับ
เออมาเด้อ
ครับผม
ทุ่งนาแม่ใหญ่อ้อย
เออเออมีอ้อย
เออ
ต้อนรับเสมอนะคัน FC มามาครับนี่ครับ
เออ มาเด้อมาเด้อ
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยโอ้เป็นแต่เสียบเนาะอ้อยเนาะ
อืม
นี่ครับ นี่ครับเราบ่ออกสื่อง่ายเด้อนี่ครับว่าแม่นช่องหนุ่ยอินดี้เราบ่ออกปานใดเด้มีอ้อย นี่ครับนี่ครับนี่บรรยากาศครับนี่นะ
อ้อยใจคนสวย <laughs> อย่าเอาไปหนีอีหลีได้อล่ะข่อยว่าซื่อๆเด้อ
นี่ เออ เออเออตัดออกนะครับ นี่ครับพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บเอ้าเนื้อมาพริกหรือว่าพริกหรือไปก่อนซะก่อนเออนี่นะครับพี่น้องเออเดี๋ยวตั้งเบิ่งไอ้
เดี๋ยว
ต่อไปครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ตัวจริงเสียงครับมีอ้อยใจแดนอีสานครับเจ้าดีนะครับนี่ครับนี่ครับมีหยังกะ
ผมอยาก
ทักมาขั้นจากได้
ผมอยากมากินทุกวันแล้ว
นี่ครับผม นี่ครับเห็นนะ
อยากได้แตงอยากได้ผัก
เออนี่ครับนี่นะ
มาเลย
ครับผม
ตะไคร้ก็มี
เออ
เยอะแยะ
แมนครับแมนเออ
อยากได้มาสวนเอง
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับนั่งยางครับนี่ครับ
มื้อนี้มันอากาศก็คือยังสิตกนี่ล่ะฝนก็ได้
<laughs> ครับผมนี่ครับ มาถ่ายถ้ำครับนี่นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแซ่บอยู่เดิเห็นบ
แซ่บเด้อ่มาเด้อจวดจวด
แซ่บจวดๆครับพี่น้องนี่นะครับนี่ไงอ้อยใจครับ คันไผอยากได้คันเราปลูกบักแตงโมหรือปลูกบักแตงเรียบร้อยแล้วก็ทักมา inbox ผมก็ได้เดี๋ยวผมสิบอกเลาดอกว่าเออสิส่งไปหรือบ่